นอกจากนี้ค่ะในส่วนของกูลิโกะที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้เข้ามาวางขายในไทย ซึ่ง direction ที่แพรคิดว่ามันน่าสนใจมากเลยก็คือบรรดาขนมและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ซึ่งทริปนี้ทำให้เห็นชัดเลยค่ะว่ากูลิโกะเขาเป็นบริษัทอาหารที่จริงจังเรื่อง food science และ wellness medical มาก ขนมที่เรากินกันอยู่ผ่านการลงทุน R&D อย่างหนัก เพื่อทำให้มั่นใจว่าคนที่ได้ทานจะ happy แล้วก็ยัง healthy ด้วย โดยนอกจากที่ได้ไปเห็นสายการผลิตกับตาแล้วเนี่ย แพรยังได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณยูกิโอะคิมุระ Executive Officer Head of Wellness Innovation Business Division and Cross Regional Brand Leader โดยคุณคิมุระบอกว่าความสำเร็จที่ยาวนานของกูลิโกะมาจากจิตวิญญาณของผู้ก่อตั้ง ที่มุ่งเน้นเรื่องสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ซึ่งทำให้การพัฒนาผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เรื่องธุรกิจ แต่เป็นไปเพื่อผู้บริโภคทุกช่วงวัย นอกจากนี้คุณคิมุระยังเป็นตัวแทนขอบคุณคนไทยทุกคนที่ชื่นชอบและรักในผลิตภัณฑ์ของกูลิโกะ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าอยากให้คนไทยรู้จักกูลิโกะที่ไม่ใช่แค่ในฐานะบริษัทขนม แต่เป็นกูลิโกะที่ต้องการมีส่วนช่วยให้คนไทยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น และล่าสุดกูลิโกะก็ได้เลือกไทยเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่เปิดตัว AlmondKoka นมอัลมอนด์ UHT ที่เป็นเบอร์หนึ่งในญี่ปุ่น เพื่อบุกตลาด plant-based milk ในไทยที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งหลายคนไม่รู้ค่ะว่ากูลิโกะเนี่ยเขาเป็นผู้นำตลาดอัลมอนด์ยักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่นมาหลายสิบปีแล้ว ส่วนผสมช็อกโกแลตของกูลิโกะทั้งหมดเนี่ยก็มาจากอัลมอนด์ที่เป็นหนึ่งในวัตถุดิบหลักของเขามาตั้งแต่ก่อตั้งเช่นเดียวกัน